กระเทียมจ้า กระเด็นจ้าหมู หมูก่อนค่ะ กระเทียมกับหมูบดจ้าค่ะ มะเขือเทศจ้า สุกแล้วค่ะเดี๋ยวเราปรุงให้เบิ่งเด้อค่ะบัดนี้ รสดีค่ะ น้ำตาลค่ะ เติมน้ำเด้อค่ะน้ำเปล่าค่ะ เอาละค่ะ วับ ไข่ค่ะ เอาเลยเด้อค่ะชืบ น้ำปลาค่ะ เอาค่ะ ถั่วดินค่ะพี่น้อง คน อืม ค่ะ สุก สุกแล้วค่ะ ปิดแก๊สเลยใส่ ชี้ลงไปปึ๊บ ปึ๊บ ค่ะ
ตักใส่ถ้วยครับ
อืม เสร็จค่ะ
ไปครับ
สวัสดีค่ะอีสานบ้านสาวเฉิมค่ะพี่น้อง
สวัสดีจ้า
นี่ครับ
ค่ะน้ำเมนูที่เห็นลงไปวันนึงนี่นะคะนี่ค่ะเป็นตัวนี้ค่ะ น้ำส่วนค่ะมื้อนี้เฮ็ดน้ำส่วนเนาะค่ะ
โอ้
กลายเป็นน้ำส่วนแบบว่า
แคนเป็นปีน
สูตรเด็ดของครอบครัวเลยเด้อค่ะหรือว่าพี่น้องเคยทำแล้วก็อาจจะยังบ่ทันจะเสริมก็อาจจะบ่รู้นะว่าพี่น้องเคยกินบ่เนาะค่ะเป็นน้ำส่วนที่ว่าสำหรับพันเมี่ยงค่ะเมี่ยงหอยแครงเนาะค่ะกับข้าวปุ้นเด้อค่ะพี่น้องข้าวปุ้นสาวเฉิ่มค่ะเบิ่งดูพุ่นน่ะ ลวกใหม่ๆค่ะรวมถึง ปลานิลพร้อมเนี่ยค่ะแล้วก็ปลาแดดเดียวเนาะค่ะผักสดๆของเฮานี่ล่ะผักปลอดสารพิษเนี่ยค่ะสลัดแล้วก็ไอ้
ผักชีครับ
ผักชีค่ะเนี่ยน้ำจิ้มสูตรเด็ดเด้อค่ะพี่น้องน้ำส่วนเนาะค่ะเอิ้นมาน้ำส่วนหรือว่าพี่น้องจะเฮ็ดทานกับขนมจีนกับสุดยอดคือกันค่ะมาบัดนี้ค่ะกินข้าวน้ำกันค่ะ
มาครับพี่น้อง
มาค่ะพี่น้อง
มาเด้อจ้า
ครับนะครับจำนะครับ อืมอันนี้ไป
มาหาส่วนน้ำ
ป้าสิบอกวิธีอันเอาน้ำมาให้เนี่ยกัน
อืม ครับ
ป้าสิไปเอา
สอนใช่ไหม สอนยังไม่ได้อีก
นี่เอาลวดอยู่ในนั่นล่ะ เอามีซ่อนไหมซ่อนมันอยู่
สอนไปตามความสุข
แกหอยแครงให้พ่อกับแม่กันค่ะเพื่อจะได้กินแบบต่อเนื่อง ว่างานเที่ยวทดสอบอันนี้กันบ่แม่ทดสอบแนวแกหอยแครงค่ะ
บ่
เป็นยังไงแม่ ฮ้อนเด้ คือเค็มเด้
อืม
เค็มหมา มึงดูสีไหมดู
เยอะ
เอ็มบ่หวาน
เอาเติมเกลือน้ำกันนะ
บ่หวานนะเอ็ม
อืมอืม
เอ็มนี่
เค็มแน่พี่น้องย้อนว่าใส่เกลือเพิ่มไป
อืม
น้ำตาลมาใส่เออ
ตามตาม
อันนี้ออกรสชาติหวานได้เลยนะพี่น้อง
เอาใช่แล้วบ่
เขาลืมเกลือเนาะมั้งกันเนาะ เขาลืมเขาใส่เกลือแบบหวับลงไป
บ่แม่น
<laughs> อีแรกมันพอดีละว่าบอกเล่นสมจัน มาพี่น้อง แซ่บสุดๆเลยนะคะออกหวานๆนะพี่น้อง
มีข้าวปลา
ออกหวานๆเนี่ยสิแซ่บเอาแม่ซีมันเนี่ยอืม
ปุ่นใส่
นี่นะเอา
ปุ่นใส่
ปลากรอบดีติดดีครับ
อืมแซ่บนี่มันฮะ
น้ำนี่เป็นออกเปรี้ยวหวานครับ
อืม
เออ
นี
นี่บ่หวาน่ดิ
เอาหอยเจ้าน้ำสันก็ได้
อ่าลง
เดี๋ยวงูดำลงกัน
เอาละจ้า
พ่อ พ่อพ่อเลือกกินอันนี้ก็ได้นะเนี่ยมันอ่าละ
ลวกพอดี
<laughs> เอาตัวที่มันอ่าก่อน เดี๋ยวนอกนั้นลูกจะแกะให้ หอยแครงอันนี้แซ่บอยู่เด้อค่ะเปลือกที่ที่เนี่ยพี่น้องเพิ่นเอิ้นหอยแครงอีหยังบุ รู้คือกัน
หอยคุยปะ
หอยคุยบ่แม่ ถ้าหอยแครงอันดั้งเดิมตะกี้น่ะที่เขาเคยกินแซ่บๆน่ะเสริมว่ามันจืดไหมซุมื้อเนี่ย
อืม
มักเค็มแน่
อย่างหนึ่ง
มาพันกันมัน เดี๋ยวฉันเอา นั่นกันเบิดนึง
อืมมาแบบ
เอาน้ำมาน้ำนะตัว
มาได้ค่ะพี่น้องกินข้าวค่ะ
มาจ้า
เดี๋ยวครับพี่น้อง
อันเมี่ยงก่อน
เลือดเพชรไหม
เสียบมากเสร็จแล้ว เตรียมกันไปแบบนี้แม่ แม่เฒ่าเพิ่นว่าเนาะค่ะซุมื้อนี้เนาะสาวเสริมเฮ็ดแนวกินนั่นบ่สู้ลูกเขยว่าซั่น
เข้มจ้า <laughs> สาวเสริมเฮ็ด
ย่องกันดีดีค่ะ ย่องกันดีดีสาวเสริมก็เลยสิสบายไปเนี่ยบ่ได้เฮ็ดแนวกิน
คือนายหูดำเฮ็ดนายหูดำเฮ็ดออกสมๆหวานๆแซ่บ
เพิ่นมักกินน้ำตาลค่ะบ่แม่นหยังดอก สาวเสริมเฮ็ดแซ่บเพราะว่าสาวเสริมบ่กินน้ำตาลเด้ สาวเสริมกินผู้เดียวแบบว่าบ่ค่อยกินน้ำตาล น้องนั้นเพิ่นกินน้ำตาลแน่
น้องต้องเป็นรถป่ะ
กินอยู่แต่ว่าไม่ได้กินหลาย
ต้องเป็นรถ
บางอย่างติ
นะ
อย่าง
สรุปแล้วในหัวดำเฮ็ดแซ่บเด้อ
ดูจะนะ
เสริมเสริมด้วยวิชาแล้ว
<laughs> หรือมีสาอะไรหรอวะ
วิชาเห็นละ
อืม
หืม
เราก็จะเกลือครับ
เดี๋ยว
กินหนังไม่ได้ <laughs>
มันก็เกลือจ้ะ
อืม เป็นคนมากินหนังป่า เฮ้อเฮ้อมันจะบอกมันจะบอกสูตรนะ อันเดินหนาเธอเผาป่าแล้วเธอรู้ว่ามันสุกเธอออกจากไฟเลย มันสีแซ่บ
จนกรอบ
จนกรอบ โอ้ยอยากกินหนังป่า อืม
ประกอบเนี่ย ทางไว้หมดหมด
หอนจะว่าไม่แห้ง อืม หนังป่า
เข้มบ่
<laughs> กินหนังป่าสุดๆเลย
จ้ามาทานหอยแครงน้ำกันเลยจ้า
ร้านหน่อยแข็งเด้อค่ะ
เนี่ยคือว่าคือว่าสมัยที่กี่วะนี่วะ
ไปกินหอยแครงไม่ได้กิน
เขียนให้แม่น
เกลียดให้แม่
<laughs>
<laughs> เกลียดกับบ่กินข้าวแลงอีหลีเนาะแม่เนาะบอกให้พี่น้องฟังเนี่ย
ไปกินหอยแครง
จนอัน รถอันตะกี้มันมีรถอันเอียกกันล่ะ
เริ่มมา
ถ้าเรายังอยู่เนาะซุมื้อนี้เนาะเราก็บ่รู้ว่าเรายังอันนั้นบ่
ตูมากันยังเขามา
แม่น เราเสริมก็บ่รู้ว่าเพิ่นยังอันนั่นบ่ซุมื้อนี้น่ะเพิ่นตะกี้เพิ่นก็เป็นผู้เฒ่าแน่ล่ะ ก็สิบ่รุ่นราวคราวเดียวกันกับแม่นึงบ่เนาะเป็นอ้ายก็บ่กี่ปีดอกเนาะใบสลัดหน่อยเด้อ
เป็นยังที่เบิกกินหอยแครง แม่ไม่สื่อเลย
อืม
โอเค
เราสิเขียนอะไรเด้
มีเงิน <laughs>
เอาเงิน ขอเฮ็ดงานแบบนี้
ตะกี้เนาะค่ะรถเราก็สิเป็น
นี่ยางบอกข้าวเขามันมากเลย
ปกติมันเผากับผ้าเผาเด้อครับเนี่ยเอกลักษณ์ของเพิ่น อีหลีเด้
นี่บ้านบ้านเดียวกันนะ
ยังจำได้ บ่รู้ว่าคนเดียวกันบ่เนาะค่ะ เขาจะมีอัน
นี่มันตัวอย่าง
มีหมดทุกอย่าง
มีหอดปลาหมึกมีหอดกุ้งมี
มีหมด เพราะตะกี้ของถมมันบ่ได้หลายเด้อค่ะล้อตะรถอันนั้นล่ะ นะ
บ่มีของผมเลยแหละบ้านโอ้
อืม ยังบ่มีของมันมันยังบ่แม่นครับสมัยของถมเนาะแม่เนาะ
ไม่มีของ
รถอันนี้กลายไปกะแม่เอิ้นกินข้าวสะสมกันดักอยู่ในบ่อนนอน อยากหลายอยากหอยแครง แม่บ่ซื้อให้กิน
สึกเสียบ่
แม่ก็บ่มีเงินน่ะนะพี่น้อง
สึกเสียบ่
บ่ละจนได้ไปซื้อให้ <laughs> จนได้ไปซื้อให้ค่อยได้ค่อยได้กินนะข้าว
ทำหมดกินเลย
อืมเสียทีเนาะยามพันนึงแต่ต้องใบสลัดนี่ไง
น้อยเนาะ
ใบสลัดน้อย
กงตุ้งพันจันทร์
<laughs> ใบสลัดน้อยโพด ผสมต้อยเพิ่นก่อนค่ะ นี่พี่น้องตักราดข้าวปุ้นเลยนะค่ะมันเป็นน้ำข้าวปุ้นอีกแบบนึงค่ะ เวลาบุญพระเวทเนาะแม่เนาะเขาเฮ็ดอันนี้ส่วนหลายคนบ่กินน้ำข้าวปุ้นเลย คนกินแต่น้ำอันนี้
น้ำพัน
ที่จริงเฮ็ดได้เด้บ่ต้องเฮาบ่ต้องเฮ็ดเข้มข้นแบบนี้นะเฮ็ดเป็นน้ำข้าวปุ้นนั่นนะแม่เนาะ
เนี่ย
ยามบุญ
มากันสิล่ะ
เฮ็ดอย่างเดียวเลย
เออก็หลับเป็นหมา
อืม
มันมีบุญแทน อยู่โรงเรียนเนี่ย
บุญพระเวท
มีแทน
บุญพระเวทมันประกาศเลยดิล่ะน่าจะบ่มี น่าจะมีแต่แห่พระเวทอีหยังแล้วก็แล้ว บ่ให้สังสรรค์ดอก
เป็นประกาศว่า
นอกจากเพิ่นจะขายล็อกเนาะค่ะ อืม มาบัดนี้ใส่จากสองโตพุ่นเด้อค่อยเค็มดี ผักชีงามโพดงามโพ
อันนี้แซ่บเลย กวางตุ้ง
แม่ย่าว่าลวกกินแซ่บๆคันมันออกดอก มันบ่เคยกินเนาะลวกผักชีเนาะแม่เนาะ เคยกินบ่แม่น่ะ
อืม เอาลวกนะนะ มันก็อ้อม
อืม อืม
เอาจับบ่ลวกจับบ่
เพิ่นว่าลวกแซ่บแต่ว่าให้มันออกดอกก่อนหน่อยนึง
เห็นไหม
อืมเสาเอ้ย เปียกขี้ตม
มีห้อน ห้อนเนี่ยมันเป็นน้ำห้อนเนี่ยมันเป็นน้ำ
อืม
มันต้องมาสะอาด
อาบน้ำไหมไม่แล่นปึ๊บกับลม
บ่คือฝอยทอง เจ้าฝอยทองต้องเป็นน้ำที่สะอาด
มาคนหนู
อาบน้ำเสร็จไม่ไม่ค่อยจะเป็น เปียกงานแล้วนะแม่เนาะ
เป็นผู้ในเกียรติดินแล้ว
มันเปียกที่ดินด้วย อืม ใบนี้พันแซ่บบ่ค่ะอืม
แซ่บแซ่บแบบ
กวางตุ้งนี่แซ่บ
ได้ทุกอย่างอีหลีอ่ะ
อืม ขายดีแล้วเนี่ยมื้อนี้ก็หมด มื้อนี้ก็หมดแล้วค่ะพี่น้องผักกวางตุ้งน่ะ เนี่ยเหลือมัดเดียว
เราไม่ได้กิน
ก็ไม่ได้กิน
อืม
เหลือมัดเดียวค่ะ
ใบหน่อยตุ้มยาก
ผักชีก็เกือบหมด เพราะว่าหลังจากปิดกล้องแล้วสดๆก็จอดขายอยู่บ้านแม่ตู้น้ำ สุดท้ายมันไม่ใกล้เนาะ อืม
อืมคำตาเดียวคำเนี่ย
เอาเฮ้อเฮ้อละ อืมทางบนหือทางเรียน
พี่น้องรู้ป่ะว่าเป็นอย่างพ่อกับแม่คือบ่หือ เพราะลอยกินข้าวแล้วค่ะ <laughs> ลอยกินข้าวละ อืมไปหมดมาพ่ออืม อืม อืม สมัยตะกี้ผู้ใดแพงเล็บไม่ได้กินหอยแครงนะแม่เนาะคือมันนี่ดีนี่เนี่ย ไม่ต้องย่านเล็บพังเลย
นี่งัดสดเลย
เนี่ยแม่ยังเห็นป่ะ
เออใช่ไหม
อ้าว นี่เด้แม่เบิ้งอันเนี่ย
เบิ้ง
แง่เขานี่อย่าเพิ่งบีบดิเนี่ยแง่เข้าไปไว้
โอ้
มีเรื่องนะ
อันนี้ก้นเพิ่นบ้านนั่นเขาเก่า เห็นปะอันก้นเพิ่นบ้าน
เออไหม
อืมเนี่ย
อืม
นะ
ลองให้ลอง
อ้าวลองดูสิ
ลอง
ไม่ได้กินหรอก
<laughs>
ไม่ได้กินหรอกมันขึ้น
เอา
เอา
โอ้
อืม
ไม่ได้กินหรอกพี่น้อง
ตอนตะกี้เนาะ
เอ
อืมเออได้กินแล้ว
๊
แม่น่ะเราเลิกงานมาเอ้ยสะเสริมเลิกงานมาแม่เราแก่หอยค้าง หอยค้างรุ่นแซ่บแซ่บที่ไว้เหลี่ยขายน่ะเนาะ
ไม่ค้างเออไม่ค้าง
พันนั่นแซ่บนี่ บ่มันหอยค้างแซ่บซะดอก นั่นล่ะแม่เราแกะไว้ให้เป็นแบบพัดหาด เฮ็ดยำเฮ็ดหยังกินก็บ่เป็น แตงเตียวสดเอาสดเอาบ่ได้แกะได้เธอมันหลายเนาะ ไปเหลี่ยมาให้แต่ละเทื่อน่ะ
อืมทำให้ รถไฟเดี๋ยวแม่อีก
<laughs> มาเด้อพี่น้อง แซ่บๆค่ะพ่อบ่ได้กินดอก
กิน
อะไรนะ
อืม
เหลือขึ้นไปเมื่อนึงพี่น้อง
กิน
<laughs>
อืม
หนังเมื่อยก้นมันบ่โตไง เมื่อยก้นมันบ่โตไงเขากับ แนวงัดมันก็ยากนะ
เป็นยัง
แล้วแม่
ตรงนี้เรื่องงานห้อยแก้ม
อืม
แม่ครับ
ซุมื้อนี้มันขายร้านยำได้พ่อมันต้องใส่แบบนี้ดิแล้วสิแกะบ่ไหวล่ะ
แม่
อืม แต่ว่าคันหน่วยใหญ่ๆเฮ็ดง่าย โปะเอาโปะเอาเห็นมันเฮ็ด
เออ
ซั่นเพิ่นเนี่ยร้านยำเนี่ยบ่เพิ่นแกะแบบนี้นะแม่
อืม
แกะไปครึ่งนึงครึ่งนึงสิดิ
แล้วก็ตำ
แล้วก็ตำ แต่ว่าก่อนนั้นเพิ่นก็ต้องไปล้างเปลือกให้ดีก่อนเนาะ
หลังเครื่องเขาหลัง
อืม เผาก่อนแบบนี้ยังบ่ผ่านนี่เนี่ย ต้องขาวๆ
มันมาขาวที่หอยเนี่ย
บ่หมายถึงหอยแครงซะดอก
ผมตุ้มพันแสบเดียว
เนาะมันแบบนี้สะใจดีแล้วมันก็มีความรสชาติแบบนึบ
ยิ้มเนื้อปั๊ม
ๆหักกลางได้ออกนะ
ก็พอเลยจะกล่องตุ้มนะ
อ่าเด้อค่ะพี่น้องแซ่บๆน้ำกันค่ะเมื่อนี้พอดีมีตลาดมาซะสมกันเลยไอ้เอียงกันล่ะหาพี่น้องนะค่ะ ซื้อหอยแครง คิดอยาก นอนไม่ได้กินโดน เพิ่นก็ไม่ได้มาขายทุกมื้อหรอกค่ะอันหอยแครงเนี่ย บางมื้อก็บ่มี
อืม
ตะกี้สมัยตะกี้หอยแครงเป็นยอดฮิตเด้ กินหยังแน่เนี่ย
โลเท่าไรล่ะเป็น
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง
หอยนี่ดิ
หอยนี่ดินี่
อันหอยแข็งอะไรนี่โอ้
หอยแครงนั้นร้อยหกสิบร้อยแปดสิบ
แต่มีแซ่บอยู่ดิ
อันนี้แหละแซ่บจังว่าเห็นละซื้อเลย ขั้นหอยนั้นบ่เอา มันจืด จะกินหอยอันนี้
เจ้าของร้าน บี เอฟ ซี เฮง
<laughs> เจ้าของร้านใน เอฟ ซี เพิ่นอายปะเนี่ย ตั้งแต่ไปซื้อตั้งแต่เลยว่ามันเป็นอีหยังสั่น ตั้งแต่เลยว่ามันเป็นอีหยังเป็นอีหยังอยู่ เอ้าเอ้าเอ้าจะตาใครเพิ่นเนี่ยใครหายกับเพื่อนเต้น ตั้งแต่นึกว่ามันเป็นอีหยัง
บังแล้วเด้อ
โอ้ใส่เตาไปกินของไงล่ะ
อืม
เนี่ยเบิ่งนี่เด้อ
อืม
ของแซ่บพี่น้อง
อืม
แซ่บแฮงบ่เหรอ
แซ่บเลย
อืมกินหอยแครงเลย
อืม
กินมื้อนี้พาน้องไปวัดบอกมัน <laughs> ให้หมูดำพัดเข่ากินมื้อนี้ ของท้องสั่นแล้วว่ะ
ได้สูบหลานกลัวใครใส่เขา
อ๋อ หัวใครจะเขาตลาดอ่ะ
อืมสูบอินซ้อน
คือทรงหอมอยู่
เรื่องว่าใครใส่เขาอินซ้อนเฮ็ดเด้
อืม
หลานมาเฮ็ดเด้
แซ่บบ่พ่อ
ครับ ครับพี่น้อง ที่ห้อยปลาหมึกก็มา อันนี้ก็ปลาหมึกกันนะครับ
มื้อนี้ต้องบ่ซื้อปลาหมึกให้เจ้าซื้อๆกินทุกมื้อหลายกะนั่น
เป็นของทะเลอะไรติด
ปลาหมึกมันมีอีหยังก็ล่ะพี่น้องมันว่าน่ะ
เป็นกระลำ
พอได้ตะลั่น
มันแปลว่าอย่างเนี้ย
ไปแยะ
เดาว่า
กินแต่ว่า
มึงในทีวีดิ
แต่กระลำสูงบ่
มื้อนี้หมดลูกพาพ่อใหญ่ไปร้านอาหารดูนี่
ตับกูรู้นึง
กับตับพ่อใหญ่กินบ่ตับโอ้ยสิไปกินตับมันค่อยบ่ได้หยำซั่น
อืม
แต่สิตั้งให้โลนึงนะซะดอก แล้วก็เว้าเล่นน่ะนะ
กินตับแล้วเอากุ้งความ
ก็เว้าเล่น
แล้วไม่แขวแล้วกินยังได้หรอ
กินกุ้งความกินตับ
เออแล้วไม่แขวแล้วยำได้หรอ
ยำเส้นเขียวแล้วยำเป็ด ดีเอาไว้งำ
เอาให้ดันซะ
เอาแต่เพดานมันนั่นหูมันเนาะ
แล้วก็หวยมีอ่ากับร้านหยอกกันนี้ไป
ให้หัวเขามันนี่เนาะ
นี่แหละครับตู้นี้
อ๋ออยู่บ้านนั่นแหละเราเสียเราซื้อ
ไปเที่ยวทะเลบอกว่าบ่ไปหรอกไปเห็นละ
เคยไปแล้ว
เคยไปแล้วท่าน
<laughs> อายพ่อใหญ่ พ่อใหญ่เคยไปละ มาว่าสิว่าแล้วอ่ะเห็นแล้วเฝ้ามีกำลังใจไปผ้าตา อีกข้างนึงอะนะคะ อันสิพาไปทะเลเนี่ยมันพาเรียบร้อยแล้วนะเหมือนโควิดละสั้น โอ้ยพอไปดอกพอเห็นละ
แล้วมือยางป่าดินต่ำๆอยู่นั่น
ยังมือเล่นภาพอันเขาพาไปงุ้มป่าอยู่อยู่ทะเลเส้น
ป่าดินต่ำๆอยู่กล้องเด่นมองนอนท่านตื่นเช้ามาป่านอนเอ็งเล็งอยู่ท่าน <laughs> โอ้ดีว่าคือดีเลย
เออออกเนาะแก้แก้
เนาะ
เออแก้อยู่
พ่อใหญ่เราอารมณ์ดีค่ะเขาเป็นคนที่ว่าอารมณ์ดี
ดอกล้าง
อารมณ์ดีคิดบวก
ดอกล้างกับหัวขึ้นล้างกับเพื่อน
ตั้งแต่รู้จักเรามาเนี่ยแปดเก้าปีแล้ว
แก้บ่ได้ดอกกระตุนเอา
อืม
กินกินแท้เอา
ไอ้เรื่องนี่
อ่ะที่มีน้ำเสริมกับจะไปซ้ำนี่แหละเด้อพี่น้อง พามากินข้าวกินน้ำเอาสูตรอัน น้ำมันพันหอยแครงมาสู่สู้พี่น้องค่ะ
แค่มือตุน
แทนอุ่นตุ้นดีเด้อค่ะ ตัวนี้เขาจะใส่หมูบดใส่อย่างเนาะค่ะจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำในเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
เบ้าสวัสดีครับ
มาเสริมหาพี่น้องเด้อค่ะ